โอเคครับ สวัสดีชาววัยรุ่นสายสุ่มสายเกลือสายไม่เกลือใครไม่เกลือแต่ผมเกลือครับผม โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มชุดหมีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ชุดหมีชุดกระต่ายโอเครอบนี้มันเป็นตู้มาแบบไม่สามารถใช้บัตร EVO ได้นะครับคนดูไม่สามารถใช้บัตร EVO ได้นะครับเห็นปะ แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยใช้ได้ คืออันนี้ ผมจะมาสุ่มนะครับคนดูตอนนี้ผมต้องใช้กี่ลูกแก้วผมนับก่อน3 3เป็น6 7 8 9เอ้าผิดอันนะผิดอัน อันนี้คือตู้นี้ผมได้ผมมีแค่อันเดียวนะคนดูคืออันธรรมดาอันกากสุดอะนั่นแหละคือผมจะมาเหมาหมดทั้งตู้เลยคือรอบนี้น่าจะใช้เพชรแบบเพียวๆนะคนดูเดี๋ยวเรานับลูกแก้วทั้งหมดก่อนผมต้องใช้7 4 14เป็น24 25 26 27ทั้งหมด27ลูกแก้วโอ้โหผมขาดตั้ง20ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวไปใช้ตู้สุ่มแล้วกัน แล้วก็พิมพ์ละพิมพ์3 3เป็น6 4 10 11ใบโอเคงั้นเดี๋ยวเราสุ่มเอาพิมพ์ก่อนละกัน11ใบเดี๋ยวเราค่อยไปเอาอันนี้เอาลูกแก้วโอเค ไปรอบแรก พอมันดวงดีไงพิมพ์มันก็ออกอ่ะ เห็นไหมลูกแก้วก็ออก พอมันจะดวงดีมันก็ดวงดีนั่นแหละ อันนี้กดไปรอบที่2อะนะ น่าเห็นไหม โอ้โหบัตรสร้างห้องอีก2โอ้ดวงดีเกิน รอบที่3ละอันเนี้ย โอ้โห เสียเวลานี่เราเป็น4โอเคเสียเวลาทั้งหมดมันต้องใช้11พิมพ์เราต้องเอาพิมพ์ เรามี เท่าไหร่วะตอนแรก41,000 141,000เพชรประมาณนั้นกลมๆเฮ้ย เฮ้ย มาดิ อุ้ย ผมว่ามันแบบแปลกๆละ สงสัยจีมแบบเขาไม่เห็นแววไง ตัวตึงขนาดนี้แต่เราแต่งตัวแบบย่องต๊อกแล้วกันเนาะ นี่เลยเอาอดัมใช่วะใช่เลยอดัมโอเคต่อเลย ไม่รอครับ ไป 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 เฮ้ย เอาดิ อุ้ย โอเค4สวย6พิมพ์เว้ย โอ้ยลูกแก้วเอาพิมพ์ดิโหล สวย2ใบมาดิ3พิมพ์
อืม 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 อืม
โอ้โหออกเถอะลูกสองพิมพ์เองลูกแก้วออกเลยเนี่ยลูกแก้วเอาพิมพ์ดิ โอ้สวยเลย2อัน เราใช้พิมพ์เราใช้ลูกแก้วไปทั้งเราใช้เพชรไปทั้งหมดประมาณ 14,000 นะครับประมาณ 14,000 นะครับคนดู11 พิมพ์นะประมาณ 14,000 นะแล้วก็ได้ลูกแก้วมาอีก12 ลูกนะครับแต่ถ้าถามตีเป็นถ้าแบบปกติคุ้มไหมก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับโอเคต่อไปเราต้องไปเอาลูกแก้วอีกทั้งหมดมันใช้27ลูกแก้วเนาะเราใช้บัตรอีโวแล้วกันเราจะได้ไม่ต้องเสียเพชรเนาะ ว่าผมจะเอาเพชรไว้สุ่มปักธงนะครับ ไม่เป็นไรถึงเราเปิดได้พิมพ์แล้วก็ไว้แลกตู้หน้าได้ ก็โอเค อุ้ย โอ้ย what เอ้าเอ้ยเอาแล้วพิมพ์มันออกอะไรดีเกินอ่ะ เอ้า แล้วพิมพ์มันออกดีเกินไปไหม โอ้ลูกแก้ว ยาวไปวัยรุ่น 5โอ้ได้2โอ้คุ้มเลย อีก2เอ้ยทำไมพิมพ์มันออกบ่อยอย่างวะอันเนี้ย มาดิมาดิ ลูกแก้วเดียว สวยโอเค congratulation เราแรกไปเปิด ดูละกันเดี๋ยวเราค่อยเปิด PC ปั๊บโอเคน้องมันต้องทำจอเล็กเนี่ยเขาดูไม่งั้น กดไม่ได้โอเค โอเค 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 ก็ 14,000 เพชรนะครับคนดู11พิมพ์นะครับแล้วก็อีก12ลูกแก้ว โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าครบยัง น่าจะครบแล้วแหละแต่ผมเช็คก่อน ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บเพราะว่านี้มีแล้วโอเคแล้วครบละเดี๋ยวเราก็จะไปเปิดเลยแล้วกันนะ นี่เลย แต่ถ้า เอ้าเมื่อกี้เราไปเลือกมาแค่4อันเองเหรอน้อง5ดิ เปิดก่อนปั๊บนี่ นี่ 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 มันต้องมีอีกดิ
หมด
ต้องมีกว่า5อัน
ความหวังนั่งน้ำตาริน
ไหนวะ หมดหรอ คือเราหาว่ามันต้องมี6อันดิ แต่เราก็เปิดได้หมดแล้วนะ อ๋อผู้หญิงอันนี้เอ้าเราไม่มีเหรอวะ เราก็แลกมาแล้วนะ แล้วผมดู ผู้หญิง อ๋อนี่ไงโอเค เรียบร้อยครบเหลืออะไรอีกนะเดี๋ยวเราเอาไปก่อนเลยแล้วกัน อ๋อนี่ไงปืนอะไรเนี่ย อะไร first อะไรสักอย่างเนี่ยชื่อปืนอะไรเนี่ย sniper อ่ะอันนี้น่าจะเป็นรู้สึกเหมือนปืนชั้นนะครับคุณดูเราดูแล้วกันว่าใช้แลกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราขอเช็คก่อน ปั๊บปะดะปะดะปะดะ ปะดะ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 อ๋อนี่ไงใช้100อันนะครับเดี๋ยวเราก็จะแลกไปเลยนะครับเราดูก่อนมันมีบัตรส่วนลดเหลือไหมบัตรส่วนลดแทน โทเค็นแข็ง ไม่มีแล้ว อันนี้ก็บัตรส่วนลดเราก็ซื้อไปหมดแล้วนะครับคุณดูโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะเป็น ปั๊บ ถ้าใช้800เพชรก็จะลด80งั้นเราเอา800ก่อนเผื่อบางทีมันได้ถาวรเนี่ยคนดู ปั๊บ3เนี่ยเห็นไหมเปิดได้โคตรเยอะอ่ะดูดิ กี่อันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเช็คก่อน เกือบพอเนี่ยเกือบพอเนี่ย โอ้70แล้วเนี่ย อีกแค่30อันนี้ เราเอาอีกแค่10อันพอละ ปั๊บ โอ้ยพอโอเคน่าจะพอแล้วแหละผมว่า นี่ไงพอโอเค อันเมื่อกี้ผมน่าจะหมดไปประมาณ1,000เพชรอ่ะตีไปเลยไม่เกิน1,000เพชรอันนั่นแหละประมาณ1,000เพชรแหละอ่ะ แลกไปเลย confirm กดใช้ไปเลย โอเคเดี๋ยวเราก็จะใส่ชุดแล้วกันแต่งแบบไฮไลท์แล้วกันถามว่าชุดนี้ทำไมผมถึงซื้อนะครับเพราะว่ามันแต่งไฮไลท์ได้เท่มากนะครับคนดูเพราะว่ารอบแรกที่มันเอากลับมาแล้วผมสุ่มไม่ทันไงคนดูตอนนั้นไม่มีงบเติม ผมจะแต่งให้ดูแบบไหนเท่ รู้สามารถแต่งตามได้นะครับ แต่งเกงนี้หรือว่าจะเป็น red light ก็ได้นะครับแต่ผมว่าถ้าแบบเท่ๆแล้วจะเป็น red light ได้อยู่นี่ นี่ รองเท้า ปั๊บนี่ก็ได้ นี่ก็เท่จัดละนี่ โอเคทุกคนก็ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับคนดู EP นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับกับการสุ่มนะครับโอเค เดี๋ยวเจอกันเหมาตู้ปืนต่อไปนะครับโอเค